ของหนูเกิดเมื่อตีสองหนูได้ข้อความขึ้นมาว่า
อืม
Shopee ถูกเปลี่ยนเบอร์ไปแล้วก็เปลี่ยนรหัสผ่าน
คือข้อมูลบอกว่าเปลี่ยนโทรศัพท์และรหัสผ่านเปลี่ยนหมายเลขโทรศัพท์ในที่ผูกไว้กับ Shopee เออ
หนูก็เลยลองเข้าไปดูแก้ไขเบอร์โทรมันก็ให้กรอกเบอร์โทรใหม่แล้วก็ส่ง โอ ที พี ไปให้เบอร์ใหม่เลย
อย่างนี้ใครก็เข้าไปเปลี่ยนได้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เพราะว่าหนูเข้าไปเปลี่ยนอีกรอบนึงอะค่ะหลังจากที่โดนแฮ็ก
ได้ไหม
ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้เพราะมันกลายเป็นของเขาแล้วเท่ากับบัญชี
ใช่
Shopee อันนี้ไปเป็นของเขาแล้ว
แล้วก็สั่งซื้อสินค้าเลยค่ะภายในหนึ่งนาทีเนี่ยค่ะ
เสร็จปุ๊บเนี่ยอันดับแรกเขาซื้ออะไรไปก่อนเลยพอเปลี่ยนเบอร์ปุ๊บ
อ่าซื้อโค้ดเกมอะค่ะ
โค้ดเกม
ใช่แล้วก็ของหนูอ่าเมื่อมันแฮ็กไปได้แล้วมันก็จะไป เอาเงินนะคะจากบัญชีธนาคารเข้าไปใน wallet Shopee
อันนี้คุณโดนไปเท่าไหร่
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นกว่ากว่าบาทภายในสิบนาที
ผมก็ตื่นมาแล้วผมเล่นเกมแต่เล่นเล่นแบบเล่นขำๆอะครับ
อ่า
แล้วคราวนี้อยู่ดีๆก็คือ item เกมมันก็มาเยอะผมก็เลยไปเช็คดูในบัญชีก็คือเด้งขึ้นมาเนี่ยครับมันเป็นยอดที่ที่โดนตัดไปเป็นของ Shopee Pay เลยครับอันนี้คือผมปกติผมจะตั้งบล็อก Shopee Pay ไว้ก็คือจะซื้ออะไรเนี่ยเราต้องเติมเงินก่อน
เออ
ถ้าเราไม่เติมเงินเนี่ยเราไม่สามารถที่จะ ใช้จ่ายธุรกรรมนั้นได้แต่คราวนี้มันเหมือนกับว่า
อือหือ
คราวนี้มันไม่มีการ verify password แล้วก็ ไม่มีการ การแจ้งเตือนอะไรเลยครับมันก็คือ pass ช่องทางของ
ครับ
Shopee Pay ไปตัดบัญชีเราเลยอันนี้ผมได้ติดต่อ Shopee ไปเขาบอกว่าเนี่ยโยนความรับผิดชอบว่ามันไม่เกี่ยว
ตกลงเบ็ดเสร็จคุณโดนไปทั้งหมดเนี่ยคือเจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่นครับ
อ่าหลังจากที่คุณโดนไปคุณโทรไปที่ธนาคารธนาคารว่าไง
ก็ธนาคารก็แค่ระงับเอ่อระงับช่องทางของธนาคารกับ Shopee ให้แต่ไม่สามารถระงับช่องทางที่เป็นเงินโอนไปทางร้านค้าที่เราซื้อที่
อืม
Shopee เขา
คือหมายความว่าไอ้เงินที่โอนไปแล้วเนี่ยเขาไปจัดการให้ไม่ได้
ไม่ได้หลังจากนั้นวันสองวันผมก็โทรหาธนาคารแล้วก็บอกว่าเฮ้ยมันมีช่องทางอย่างนี้เขาก็โยนให้เรื่องให้ไป
อืม
Shopee เหมือนกันครับ
คือของหนูต้องบอกก่อนว่าหนูสมัคร ShopeePay เมื่อเดือนกุมวันที่สิบสองกุมภา แต่ทีเนี้ย หนูไม่รู้ตัวว่าหนูโดนหักเงินแบบออกไปเลยตั้งแต่เดือนมีนาจนถึง
อืม
ถึงเนี่ยหนูเพิ่งมารู้เดือนเนี้ยค่ะคือหนูจะซื้อของบ่อยมาก
เออ
ใน Shopee
ก็เลยไม่รู้ว่าอ๋อเราเนี่ยเราซื้อเราจ่ายตังค์ไปของเราหรือเปล่า
ใช่ค่ะแล้วหนูไม่ได้มาตรวจสอบแล้วก็เพิ่งมา
เออ
มาดู statement ย้อนหลังอะค่ะ
ครับ
ก็มีมีข่าวมีมีเพื่อนในกลุ่มอะค่ะเขาโพสต์มาว่าเขาโดนยอดเท่านี้นะเราก็เลยลองไปไล่ดู ผลปรากฏว่าวันที่สองเนี่ยโดนไปร้อยกว่าบาทสองร้อยกว่าบาทเออสองร้อยกว่าบาท
จะโดนทีละเท่าไหร่
ทีละสี่ร้อยสองร้อย หกร้อยอย่างเงี้ยค่ะเก้าร้อยตั้งแต่มีนา
อันนี้แต่มีนา ตั้งแต่มีนาแล้วมันไปซื้ออะไรนั้น
อันเนี้ยโอนเข้า ShopeePay น่าจะไปของ
อ๋อหมายถึงโอนไปเข้าบัญชีเพื่อเอาไปค้างเอาไว้แล้วเพื่อเอาไปซื้ออย่างอื่น
บัญชีอื่น แต่ไม่ได้เข้าของหนูนะคะ
ไปเข้าของใครอ่ะ
ไม่รู้
อ้าว
แล้วยอดเนี้ยมันไม่ขึ้นมา ยอด ShopeePay ของหนูไปดูในรายการมันไม่มียอดโอนเข้ามาเลยอะค่ะ
แล้วรู้ได้ไง
หนูไปไล่ดู
อืม
ของบัญชีกสิกร
ของธนาคารเลยเห็น
ของธนาคารเลยเลยเห็นเลยรู้ว่า ยอดทั้งหมดเนี้ยที่หนูที่ที่มันโอนออกไป Shopee ไป Wallet อ่ะมันไม่ได้เข้าของหนูเลย
คุณคิดว่ามันคืออะไรอย่างนี้ดีกว่า
ผมคิดว่าอาจจะเป็นคนภายในครับเป็นการขายข้อมูลกันความคิดผมนะครับ
อืม อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วก็ที่ส่วนใหญ่โดนก็จะมีการเปลี่ยนเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์แล้วก็พอเปลี่ยนได้ปุ๊บอยากทำอะไรก็ทำ
อืม
แล้วก็จะเป็นการเอาไปซื้อสินค้าพวกประกันพวกเกมพวกสินค้าอิเล็กทรอนิกส์เพราะสินค้าอิเล็กทรอนิกส์มันสามารถซื้อแล้วมันจบกระบวนการมันไม่ต้องรอส่ง
มันแปลกตรงนี้คุณผู้ชมครับคือคนที่เขาแฮ็กไปเนี่ยนะฮะไปซื้อเกมที่ร้านร้านเดียวกัน สองท่านนี้ก็ไม่ได้รู้จักกันด้วย
แล้วร้านเนี้ยทางผู้เสียหายรายอื่นประมาณ สี่ เดือนก่อนหน้านี้ ก็ได้แจ้งไปที่แพลตฟอร์มนี้แล้วว่าร้านเนี้ยมีปัญหาเรื่องนี้
อืม
ปัจจุบันร้านนี้ก็ยังเปิดขายบริการอยู่